ห้องพักมีกี่ห้องพักได้กี่คนคะแม่
มี อ๋อห้องเนี้ยนะห้องพัก
สองสองห้องใหญ่
สองห้องใหญ่ลานอเนกประสงค์เรามีที่นอนเป็นที่นอนปิกนิก
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราใส่ปลอกไว้ให้ ลูกค้าก็จะมานอน
อ๋อคือนอนได้หมดเลย
ข้างนอก ข้าง ไม่มียุง
อ๋อ
นอนข้างนอกได้หมดเลยนี่เป็นลานสามสิบคนหนูดูสามสิบคน
รับได้เท่าไหร่คะประมาณ
นอนได้สามสิบ
สามสิบนะคะนอนได้สามสิบคน
แต่รับรับ รับสมัครกรรมกิจกรรมมาทำกิจกรรมแล้วกลับบ้านก็ประมาณสี่สิบสี่สิบห้าอัพประมาณเนี้ยกลุ่มแม่บ้านกลุ่มชุมชนกลุ่มนั้นจะเยอะกลุ่มอสม
สี่สิบคน สี่สิบห้า ค่ะ
จะจะเยอะมา
มีอะไรด้วยคาราโอเกะ
เป็นคาราโอเกะ
อันนี้คืออยู่ในเซ็ตเลยนะคะมีคาราโอเกะด้วย
ในในเซตเลยมันเอออ่าอ่าอ่า มีคาราโอเกะมี ไวไฟ มีน้ำดื่มมีน้ำแข็งตอนเช้ามีกาแฟมีโอวัลติน
ค่ะ แล้วก็ครัวก็สามารถที่จะนำ
ทำได้ทำได้ทุก
นำอาหาร
ประกอบ
อย่าง
มามาทำได้หมด
อาหารได้
เราให้อุปกรณ์หมดเลย
อ่า ค่ะ
อ่าแล้วก็อาหารปิ้งย่างมีจำหน่าย
หรือถ้าไม่ทำก็สั่งได้
สั่งได้ก็เป็นบุฟเฟ่เป็นร้านประจำร้านนี้เขาไม่มีหน้าร้านแต่ก็จัดบุฟเฟ่
อ่า ร้านประจำ ได้ค่ะ
ร้านก็เป็นคนละ เป็นบุฟเฟ่นะมาจัดเหมือนโรงแรมเลยมาจัดบุฟเฟ่ให้วางเหมือนแบบนี้เลย ก็คนละ ร้อยเจ็ดสิบบาท
อืมร้อยเจ็ดสิบบาท
ก็มีกับข้าวสามอย่างแต่
อืม
ถ้าสมมติเราไม่พอใจก็มีอาหารให้เลือกแปดชุด ในแปดชุดคือมีเผ็ดหนึ่งจืดสอง
ค่ะแม่
ค่ะ
ถ้าเราชอบเผ็ดอันนี้แล้วไปจืดอีกอีกอีกชุดอื่นก็สามารถปรับเปลี่ยนได้หมดเลย
ค่ะ
หรือไม่ถูกใจทั้งหมดนี้อยากสั่งก็ ทาง ทางร้านก็จะบอกราคามาว่าลูกค้ารับได้ไหมประมาณนี้ค่ะ เผ็ด
มีส่วนต่างกันอะไรแบบนี้นะคะใช่ไหมคะแม่
อ่าหมายถึงว่าเราถ้าเราสั่งปลากระพงทอดน้ำปลาแกงส้มปลากระพงแล้วก็ก็คิดราคามาแต่ไม่ใช่ร้อยเจ็ดสิบแล้วก็แล้วแต่
ค่ะ
แต่มากกว่านี้ก็ได้
ได้
ได้ทุกอย่างประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วเวลาที่เราทำกิจกรรมอะคะแม่มันเลทเหมือนสมมติว่าเที่ยงคืนตีหนึ่งหรือว่ามีเวลาไหม
เอ่อคาราโอเกะปิดตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
ค่ะค่ะตีหนึ่งตั้งแต่ข้าวตั้งแต่บ่ายสองครึ่ง
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเอ่อทีมนี้อยากมาทำกับข้าวเองขอข้าวบ่ายโมง ก็ได้เพราะนึกเราต้องดูว่าก่อนวันนั้นนั้นลูกค้าเราออกตอนไหนเนี่ยเนี่ยแม่บ้านจะทำประมาณเนี้ยแม่ถ้าลูกค้าออกเร็วแม่บ้านก็ทำประมาณสามชั่วโมงก็เดี๋ยวเขาจะล้างหมดเลยตรงเนี้ยพอดี
ตอนไหน
อืม
ช่วงนี้วันนี้มันหยุดหลายวันไม่มีช่วงนี้
แม่เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวัน
เปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ก็
ก็ให้แม่ฝากร้านนิดนึงนะคะฝาก
ค่ะได้ได้ค่ะ
กิจการค่ะ
อ่าคือโพงพางโฮมสเตย์เกาะยอนะคะอยู่ที่เกาะยอเอ่อ เอ่อกลุ่มชุมชนเกาะยอทะเลสาบเกาะยอนี้มีของอร่อยก็เยอะมีปลากระพงที่เป็นเป็น เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อแล้วก็บรรยากาศที่นี่จะมาอ่าบรรยากาศทั่วไปนั้นคือ เอ่อมีเป็นทะเลสาบแต่ก็ไม่ไม่ไม่มีคือยังไงยังไงไม่เหนียวไม่ไม่เหนียวตัว
มลภาวะ ค่ะ
ไม่เหนียวตัว
แต่ว่าเล่นน้ำไม่ได้เพราะเนื่องจากว่าเป็นเขาใกล้ๆนี่เขาเลี้ยงปลา
ค่ะ อ๋อ
แต่ไม่แต่ไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะก็ก็เอ่อถ้าเกิดว่ามีมีลูกค้ายิน ผ่านมาเกาะยอหรืออยากอยากจะทำกิจกรรมกลุ่มหรือว่ามีญาติรวมญาติในช่วงเทศกาลต่างๆก็ยินดีต้อนรับค่ะค่ะ
ค่ะแม่ฝากเบอร์โทรไว้ด้านท้ายคลิป
ค่ะค่ะในเบอร์โทรนะคะศูนย์
เบอร์โทร
แปด เจ็ด สาม เก้า สาม สอง หก สี่ สี่
ค่ะย้ำอีกรอบนึง
ของป้าฝอยนะคะคะ
ค่ะอีกรอบห่นึ่งนะคะ
ค่ะศูนย์ แปด เจ็ด สาม เก้า สาม สอง หก สี่ สี่อีกเบอร์นะคะศูนย์ หก หนึ่ง แปด สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปดค่ะโพงพางโฮมสเตย์เกาะยอค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องนะคะขอบคุณ แม่แม่ฝอยมากนะคะอย่าลืมนะคะโพงพางโฮมสเตย์เกาะยอค่ะสวัสดีค่
ค่ะค่ะค่ะ โฮมสเตย์เกาะยอค่ะขอบคุณค่
ค่ะส
ะ
ะ
วัสดีค่ะ
ค่ะโอเค